เอามะเขือลงไปเลยพี่น้องบาดนี้ ขมๆว้าว
กูรู้ว่ากูจะถ่ายตลอดบ้าน
ระวังความระวังความ
บ่ได้ขมเลยพอดีแซ่บ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้บ่าวอ้ายเพิ่นกาไถนาเตรียมสิหยอดข้าวอีกแล้วเนาะแล้วก็มีหมู่มาซอย2คนพี่น้อง มื้อนี้ก็มี FC เพิ่นถูกหวยไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้น้องโตเกียว ซื้อเสือฮ้องไห้เนาะตอนแรกก็ว่าสิซื้อกุ้งแหละพี่น้องอาหารทะเลเนาะว่าแต่ว่าซื้อกุ้งค่ะมันได้หน่อยเนาะเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเนื้อเสือร้องไห้ สิมาเฮ็ดสู่เบาอ้ายกินแล้วก็หมู่เพิ่นกินเนาะเพิ่นหากะขึ้นมาแต่ไถนาพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ห่มต้นคอเย็นเย็นพี่น้องมื้อนี้ค่ะ มะคอเราก็หน่วยใหญ่แล้วเนาะนี่ สิให้เบิ่งมะคอ มีทั้งหน่วยใหญ่หน่วยน้อยนี่เป็นสองป่านพี่น้องนี่ นี่ ยามนานี่พอดีได้กินเลยพอดีได้กินส้มเนาะคักขนาด บัดนี้เราโตเกียวกับสิพาไป ย่างเสือฮ้องไห้แล้วก็เฮ็ดแจ่วเพียขมๆเลยพี่น้องวันนี้ไป
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
วันนี้น้องโตเกียวกะสิมาต้มเพียพี่น้องนี่เพิ่นให้ตุกใหญ่เลยเนาะหลายขนาด
ปลาตุกใหญ่อีหลีจุใจขนาดเลยเนาะ
เฮ็ดแจ่วถั่วใหญ่เลยน้องน้อยว่ะจักหน่อยบ่อ้ายเพิ่นสิบ่อิ่ม
อย่าทอกเอาเด้อขอกระตุกถึงจะมันไปดิน
บ่อ้ายเพิ่นมักแจ่วหลายๆพี่น้อง
ขี้คุย แต่สุกะสิมาเอือบเนื้อเลยก็
เอือบเนื้อพี่น้องเนื้อกะบ่ค่อยงามปานใดเพราะว่าหยัง เพราะว่าอัน คนไปซื้อหลายพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี้เนาะ เฮา
เพิ่นอาจเพิ่น
อุตส่าห์ไปแต่เช้าได้หาแต่ว่ายังบ่ได้อันเนื้อแบบมะพร้าวแบบมันหลายๆหั้นนะอันนี้ก็ได้ติดมันมาหน่อยหนึ่ง
แม้ว่าถิ่นนี้นะเพิ่นขายแต่หม้องเดียวหั้นเด้คนก็อาจสิไปเฝ้าซื้อหลายเนาะ
ติดมัน แม่นส่วนหลายแหละคนที่เพิ่นซื้อไปกินค่ะเพิ่นสิไปซื้ออยู่โรงเชือดเลยพี่น้องตั้งแต่ตี 3ตี 4เนาะเฮาบ่ทันเพิ่น
แม่น
เพราะว่าเฮาอยู่ไกลเด้ เนื้อกะสาวซุกเป็นคนเอือบเด้อพี่น้องเฮาก็สิมาปิ้งเลยบาดนี้นี่ มื้อนี้กินหลายคนมื้อนี้ เฮาซื้อมา2 โล เตาเฮาก็น้อยเนาะเฮาได้ปิ้งเทื่อละหน่อยพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ หอมแดงแล้วก็ หัวข่าเนาะ เพื่อสิเอามาใส่แจ่วเพียเฮานี่
สาวสุกกำลังสิจี้มักเพชรเฮ็ดแจ่วพี่น้อง
นี่ซะเผ็ด
เอามักเพชรดิบนำเป็นหยังจั่งแซ่บเนาะ
ใส่เบิด2อย่างเนาะ
ปนกัน <laughs>
แล้วก็มีมะเผ็ดกัดนำนี่พี่น้องให้บ่อายเพิ่นมักโอ้ย
แม่นบ่อายมักเผ็ด
เป็นตาแซ่บขนาดนอกเผ็ดกะ แล้วก็สิมีผักสลัดไว้กินกับ
นี่
หอมรวมส่วนซาวซุกนี่พี่น้อง
หอมๆคักขนาดพี่น้องหอมรวมก็ได้
ใส่แจ่วแล้วก็กินกับเนาะ อันนี้หอมป้อมอันนี้
เก็บ
บัดนี้เราก็สิมาตำแจ่วเพียกันเลยพี่น้องใส่หน่อข่าลงไปเนาะหน่อข่าปิ้ง
หัวข่า
ตำจนละเอียดเนาะ
อันนี้หน่อมันพี่น้อง หน่อมันสาวซุกกะสิซอยใส่เพราะว่ามันแซ่บแซ่บได้ใส่แจ่วเพี้ย
หอมพี่น้องเอ้ย
แม่น ขาดบ่ได้เลย
บางคนนะเพิ่นสิใส่ขิงเนาะแต่ว่าเรานี่ใส่ข่ารู้สึกว่ามันเข้ากันกว่า
แม่น พี่น้อง หัวหอมกับหัวเดียว เหง้าเดียวพอเลยได้หลายหัวเลย
อันนี้คือดีนะคะ ดีพี่น้องดีขมๆเลยป้อหลายขนาดเนาะแม่ว่าแซ่บแล้วมื้อนี้ว่ะได้ดีหลายมื้อนี้
ใส่ดีสดเลยบ่แม่นดีเทียมเด้อ
แม่น เอามะเขือลงไปเลยพี่น้องบัดนี้มีมะเขือดิบแล้วก็มะเขือแห้งเนาะ นี่ ผักที่เราสิใส่อัน แจ่วเพียก็มีหอมป้อม มีผักหอมรวมเนาะพี่น้องแล้วก็มีต้นหอม ที่เราสิซอยใส่หอมๆเลยมื้อนี้ นี่เนาะพี่น้องที่ว่า FC เพิ่นถามว่าผักหอมรวมน่ะเป็นแบบใดเนาะแบบนี้เลยนี่ผักหอมรวมสิเป็นแบบก้านสีม่วงแบบนี้นี่พี่น้องแบบนี้เลยเนาะ หอมคนลาวนิยมกินกับอันข้าวเปียกพี่น้องข้าวเปียกหรือว่าต้มเส้นนั่นเอง บัดนี้ก็สิมาปรุงกันเลยพี่น้องใส่แป้งนัวลงไปนี่ เฮาเฮ็ด3ถ้วยเนาะ เพราะว่าของแม่เพิ่นเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดนี่
หิวข้าวขนาดเลยพี่น้องตอนนี้
ใส่ลงไป ใส่น้ำปลาบัดนี้ ใส่ข้าวคั่วบัดนี้เนาะขาดบ่ได้เลยพี่น้อง เพิ่มความหอมความแซ่บความข้นเนาะ
เหนียวเหนียว
ถึงแล้วล่ะบอกบัด
กินแล้วแล้ว
แม่ก็ตื่นนอนแล้วบัดนี้ <laughs> นอนถ่าลูก
นอนถ่าจนหลับ
นอนถ่าลูกปิ้งเสือร้องไห้จนหลับได้ตื่นหนึ่งแม่เพิ่นน่ะ
เอาพกไปไว้ก่อนเด้อ
นี่พี่น้องป๊าดตัวคนค่ะขนาดเลยนี่วันนี้ก็สิมาใส่ผักหอมเลยบัดนี้
หอมลงไปแห้งข้น
ยังบ่ใส่ดี
ว้ายลืมพี่น้อง
เออเกือบลืม
<laughs> ลืมใส่ดีขมนี่ดีของแท้เลยนะนี่พี่น้องนี่
เกือบลืมทีเด็ด
เกือบลืมเนาะ ขาดบ่ได้เลยได้นี่ มา ปาดลงไปเลย
จวด
ใส่แบบจะขมแห้งนะ
ขมๆว้าว
โอ้
รู้สึกว่ากูจะถ่ายตลอดบ้ากล้องเลยช่วงนี้เนาะ
จวด จวด
เมียกันไม่จะถ่าย
ป้าขมคักเลยแบบนี้
เอาไว้
ถ้วยนี้ถ้วยของบ่อายเอาขมๆรส
เอาซอยจูบเห็ดนี่
ซอยจุสำลา
หลังจากที่อัน
ชิมก่อน
ไถนาแล้วเนาะเราจะมาซอยจุ อ๋อมึง
ระวังความระวังความ
บ่ได้ขมเลยพอดีแซ่บ
โอ้
นี่ตอนนี้เนื้อเฮากระซุกแล้วพี่น้องหอมขนาดเลยสิมาซอยกันเลยเนาะ
เอาจักมา
ถ่ายเบิ่งบอกอายมาแล้วตอนนี้
เบาอายกับหมูมาแล้วพี่น้องรอกินข้าวแล้ว ตอนนี้ก็สิฮอด12 โมงแล้ว
สบายดีนะ สบายดี
ไปดิ
ป้ากำลังหิวเลยเนาะ ผักผ้าตัดหญ้าไถนาเรียบร้อยเนาะขึ้นมาพอดีจะกินข้าวเลย
พอดีซอยจุ เอาแบบสำลาสำลาให้เบาอายตัวนี้นี่กับหมูเพิ่น
ไปจูสำลาเนาะ
นี่ มีเดียมแรรส
ยันบะหมี่เขาเย็นเลยนะ
อย่าตีงแห้ง
เข้าแล้วบัด
นั่งชี้กันลงมาห้าหลังจะง่วน
ว่าไปเรื่อย
หมออายตั้งเพราะแห้งจะได้เข้าทำไม
มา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 แม่ได้จ้ะ
พี่แม่นั่งพี่แม่นั่งพี่
แม่มานั่งไกลเฮาพี่
แม่เรานั่ง
นั่งทางนี้แหละแม่ก็บอก
เอามือกล้องเลย
นี่นี่มือกล้อง
ขึ้นเมื่อได้แม่
พูดนะ
นั่ง
ยาน
มาลง
คนนั่งเทิงคนมือกอง
ฮ้อน
นี่นั่งนี่ลน
เออจะ
แม่ขึ้นมา
เตาบอกลงก่อน
เอาก่อนรอก่อน
เหม็น
ขึ้นมาสิ
บอกแม่บอกขึ้นบัดได้แม่ยานเตียงฮัก
งานเตียงหามันบ่ฮักง่ายนะแม่เอ้ย
แม่ยันเตียงหักวันนี้แม่ขึ้นมาแล้วนะ
ยันมาอยู่
ยังบ่ทันดอก
กำลังสิกินเตะเตรียม
มาเลยลงมือแล้วเอา
ลงมือเลย
กินได้รู้ว่า
เปิดแล้วบ่สบายดีแล้วไหม
เปิดแล้ว
สบายดีแล้วจ้ะ
สบายดีแล้วบ่เอา
ได้เลย
สบายเนาะโอเคเนาะ
แต่เฮานี่แหละสบายแล้วป่ะ
สบายเบิดแล้ว
สบายดี
มาเลยป่านนี้เนาะป้า
บ่ไม่ลืมแล้ว
ลองชิมมาก่อนเนี่ย
มาเด้อกินน้ำกันเนาะ
แบบสำลาเนาะลองมึงเนาะแบบ
สีแดงๆเนาะแดงสีคัก
ใครชอบชิมเลย
ต้องเพชรกัดเด้อ
กินข้าวกันพี่น้องเลย
สวยจุ้ย
อันนี้
ของมักเลยเนาะของมักทั้งสามเลยในหมู่กันเลย มักนำกันทั้งสามเลย
คือเพิ่นเอาไก่มาตอนนั้นเด้อพี่น้อง FC จื้ออยู่บ่เนาะ
หมูลูกชาย มาลินนำหมอไอ้
คมพักเลย
ผมพักมา
ครับครับ
เบิดเลยบีถุงนึง
ไผก็มาคมคือคนบ่แซ่บบ่ลูก
แซ่บเลย
เออ
หอมรวม
ฉันมาคมแล้วแซ่บแบบ
หอมรวมปลูกเองนะ
อืม ว่างามผล ปลูกหลายไปขาย
เข้าหน้ากำลังขึ้นงามเนาะมึงเห็นแล้ว
อืม
งั้นจะมันเปื่อยเขาบอก
ผลทำ อันเอามุงแค่ไหนมุงผ่าน ผ้ายาง
ครับครับเนาะ
ชนิดทรายนะ ปลูกมันขายแล้ว ปลูกย่างยำผลเนี่ย
แซ่บเลย
ราคาก็แพง
ราคาแพงเนาะ
มุงแล้วบ่เปื่อยบ่ หาเข้าหาเนี่ยมุง
ผ้ายางได้ไหมอัน
ผ้ากันแสงก็ได้
ห่างกันแสงสีเขียวสีดำอ่ะ
บอดีที่เราผ้ายาง มันเป็นตรงยางเลยแผ่นขาวฮะ
เห็น
เอามุงผักบัวผักบัวผักอย่างนั้น
บ่ให้ผลถึกเลย
มันเป็นเอาผ้าทุกอย่างคือทุกอย่างขาว
มันเปียกอยู่เลยอะลุ่มมัน
นะ
ครับ
แสงมันก็ถึกแล้ว
ยันเพชรจะแท้บ่ได้เพชรนะ กัดมันเพชรอีก
ติ๊บแดงอันหนึ่งเลยจ้ะ
มันจกแค่นี้นะ
บัดนี้แล้วคัดหมูสีอยู่แล้วบอกน้องมาเข้ารถ
เพิ่นมาบอก
ไปเห็นมาแล้ว
เผ็ดขนาด
บัดสิลงแล้วกินมีอีกก็ได้ ยุบเด้ออยู่ไกลก็ได้ยุบมาได้
กินหมดเลย
ห่อรถ
ยื้อเอายื้อเอากินหลายคนแซ่บ
แซ่บเลยเนาะ ปิ้งในข้างเลยมั้ง
เอา
ดีงาม
หอมแซ่บ
สุกหลายงานเลย
ห่อหอมโลค่ะ
นั่นเขาลงไปเอาอยู่โฮงไม่ขาย มาเฮ็ดอยู่กิน3 โมง
บรรยากาศก็ได้พี่น้องอ่ะ กินชมวิวเนาะ
ลมคือเบิดเลย
อาหารก็แซ่บ
ตอนปิ้งเขาลมแห้งๆเนาะ
แซ่บ มาเด้อพี่น้อง FC ไทยอยู่ลาวต่างประเทศ FC ต่างประเทศก็มา
แม่มายันเตียงฮัก <laughs> โมกล้าขึ้นหลาย
แหลนก่อนหมูเจียงหักก่อนนะ
กองเฮาบริษัทตอนกิน
ขาตั้งกันเดียว
ยาวมันเนาะถ่ายลายแล้วครับเขาว่าลงลายแทบหมอนี่วะ การเมืองเขา
ส่งกันเดียวไปได้ป่ะ ส่งให้
ได้
ได้แล้ว เราส่งแล้วมึงก็ลงแล้ว
บอกไอ้กำลังฝึกพี่น้องฝึกเตรียมที่ตั้งช่องตอนเนี้ย
ลองมึงก่อนเนาะ
ถ่าย
ผ่านเลย
หลายขั้นตอนเลย หลายขั้นตอนวะ
บอสมีความตัดต่อมั้ง
หลายขั้นตอนอยู่ได้
กินคำใหญ่ๆปะบ่เท้า แบบ
สดสดนั่นแหละ
กินด้วยเนาะมาเขา
เห็นแล้วบ่เฮือนอ่ะปอเนาะ วัง
กินด้วยเนาะเขาเบิ่งลาย
ผัดบะหมักแดงนะความพักนี้ผัดบะหมักแดงเอา
ขวมพัก
มีเดียมแร กินแล้วได้บ่ต้องอายนะ
บัดที่ลงแล้ว ต้มมีชุบหมูกินอีกเด้อ
ดีนะ
ผักหอมฮบไปแน่แต่อายบ่ถึงได้
แซ่บบ่
แซ่บ ฮบไปห่อผักซีดนี่แหละ
คุยกันเถอะ
คุยก็
หลินคุ้มเนาะ มาจากบ้านยังไม่ได้มึงไง เขาไปโทรนำอ่ะ
มันฮู้จะว่าจะเพิ่นมา
มา เอาเบิ่งในโทรศัพท์ คือมารวมแถวอะ
มาหลินมาเบิ่งใกล้นะเพื่อนไป กินเบียร์ของเมื่อแล้วนั่นมองนี่นอนอยู่กัน
บ่เมื่อน้อยเมียหาย
เป็นนำ
สบายเลยผมมีเมีย
บ่มีเมียฮิบเล่นมันมีเมียนะ ยากได้
เขาอยากทำร้านเนาะ
มือเก่าเลยเนาะ
มีเมียแล้วก็ได้เมื่อแล้ว แม่นำ
สบายเท่าสองคนเนาะ
มาทางไป
บ่ ซ้ำสิไปบ่อาย
เมียนำเมื่อวานนี่ บ่าวปูเพิ่น
เออก็นำอยู่ได้เด็กเด้เมื่อกับ10 โมงอะไร
บอก
เฮาเนี่ยมีแต่แม่นำเนาะ
โอ้เห็นมันออกไปหน่อยเดียวจัดมาฮอตเด้อว่ะเบา
อืม
ไวอยู่
คอยถ่า
ไปอยู่
เมียนำแล้วสัตว์ปั่นจรวดเลยเนาะ
แม่นำบ่คือเมียนำเด้ แม่นำนี่บ่เมื่อ <laughs> บ่อาย
แนะนำเลยสบายเนาะ
จังหน่อยจังหน่อยเด้อ
อืม
จังหน่อยจนแจ้ง
นั่งเรียนเฮือนหมู่เนาะ
โอ้ยเมียแล้วไปสามแจ้งก็ไปติ
อืม
น้ำท่อมระบาดเนาะช่วงนี้เนาะวัยรุ่นก็ติดกินท่อมหลาย
พิษลายก็อันตรายนะ
แม่ ไปที่ไหนก็ไม่ได้กินท่อมกินท่อม
โอ้บ่ปานไหนละเบียร์
เจ้าก็ยับเข้ามาอีก
ลงในเฟซอันตราย
นำเข้ามาใกล้ๆกัน
ชิโน่นะครับ
อืมผักอ่อนแซมเนาะ
จุด5 60เบียร์170,000 160,000 170,000
อย่าแพงว่ะ
เบียร์แล้วเนี่ยได้ทอง3ชุดบาท ตอนนี้กิน3ชุด
พอก่อน
ดินไม่คู่นะดุดมันมา
ตอนนี้เราก็พากันอิ่มเนาะพี่น้อง แซ่บหลายเบาอายกับหมูเพิ่นว่าเนาะโว้ยคิดว่าหมด <laughs> ที่แท้ละกอข้าว ข้าวกำลังอ่อนๆพี่น้องนี่กำลังขึ้นงามเลยเนาะแม่เพิ่นก็เอาผุ่นมาใส่แหน่เล็กน้อยมาลองใส่เบิ่งว่า วางใดมันสิงามเนาะผุ่นแบบมูลสัตว์นี่แหละพี่น้องขี้งัวขี้ไก่เนาะ แซ่บหลายมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นถูกหวยพี่น้องน้องโตเกียวก็ขอให้เพิ่นโชคหมานกว่าเก่าเนาะเทื่อหน้าเอาแบบ1ใบ6ล้านหรือว่า6ใบ24ล้านโลดพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนาะสบายดี บ๊ายบาย